สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านครับ ในเช้านี้ ผมจะพูดในหนังสือทิโมธีเล่มที่2ครับให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาที่รัก ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ชีวิตที่เข้าสู่การ ยึดมั่นในคำสัญญา ขอพระเจ้าอวยพรด้วยเถิด ให้เราเข้าใจและนำไปใช้กับชีวิตของเราได้อธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ ทิโมธีเล่มที่2นะครับ เล่มที่2เนี่ยมีทั้งหมด4บทด้วยกัน นะครับ บทที่1เนี่ย เป็นการปกป้องสมบัตินะครับในอดีต ส่วนบทที่2นะครับ เป็นการทนทรมานนะครับในปัจจุบัน ด้วยสิ่งที่ความยากลำบาก บทที่3ในการรับใช้อย่างต่อเนื่อง และบทที่4ก็คือ การเทศนาพระคำของพระเจ้า นะครับ ทิโมธีเนี่ยนะครับเป็นบุตรชาย ทางฝ่ายวิญญาณของท่านเปาโล ที่ท่านอบรม นะครับ ต้องการให้ทิโมธีเนี่ยไปสั่งสอนคริสตจักรต่างๆที่ท่านเปาโลได้ตั้งเอาไว้ ท่านเปาโลเนี่ยไม่ปรารถนาจะนำทิโมธีไปเสี่ยงชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนที่เสี่ยงชีวิต ก็แต่จะเอาให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะทิโมธีเนี่ยพูดภาษากรีกได้อ่านได้เขียนได้เนื่องจากบิดาเป็นชาวกรีก มารดาเป็นคนยิวนะครับ แล้วก็ทิโมธีเป็นคนที่เคร่งความประพฤติด้วย ด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อเสียงที่ดีมาก ในบทที่1นะครับ ผมจะสรุปให้ฟังนะบทที่1ถึงบทที่4เนี่ย บทที่1เนี่ย จากเปาโลถึงบุตรชายนะครับก็คือ เห็นไหมครับเปาโลเนี่ยเน้นว่าทิโมธีเป็นบุตรชาย นะครับเรื่องที่ท่านต้องทนทุกข์ทรมานเพราะข่าวประเสริฐ เป็นเหมือนของประทานจากพระเจ้า ซึ่งกำลังกระจายออกไปเป็นมาตรฐาน ในการสั่งสอน ที่จะยึดเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นบทที่1สรุปก็คือต้องทนทุกข์ทรมานเพราะข่าวประเสริฐ บทที่2นะครับไม่มีทหารคนใดที่เข้าประจำการแล้วจะยุ่งกับงานฝ่ายพลเรือน ท่านได้ถวายตัวแด่พระเจ้าแล้ว จงพิสูจน์ การเป็นคนงานของพระองค์จงชำระตนเอง ให้มีเกียรติ ให้พระเจ้าทรงใช้ได้ นะครับบทนี้ก็ เป็นการพิสูจน์นะครับ ว่าเราเป็นคนงานที่พระเจ้าทรงใช้ได้บทที่3นะครับในช่วงวาระสุดท้ายผู้คนจะเย่อหยิ่ง จะไม่บริสุทธิ์แต่สำหรับท่านแล้วจงอย่าหยุดเรียนรู้ในพระคำทั้งหมด ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้รู้นะครับ และบทที่4นั้นจงเทศนาพระคำของพระเจ้าทั้งมีโอกาสและไม่มีโอกาส ข้าพเจ้าได้มาถึงจุดหมายในการแข่งขันแล้วจงมาหาเรา เพราะเรากับมาระโกเนี่ยนะครับเร็วๆเนี้ย จงระวังอเล็กซานเดอร์ นะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านด้วย บทที่4นี่ก็เป็นการเตือนนะครับเพราะว่ามีคนที่สอนเทียมเท็จด้วยนะครับ ทีนี้ข้อพระคัมภีร์ที่น่าสนใจที่เราจะต้องเรียนรู้และท่องจำเนี่ยบทที่1ข้อ6นะครับ อันของประทานของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในท่าน โดยข้าพเจ้าได้เอามือวางบนท่านนั้น ขอเตือนว่าจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราวางมือลงไปที่ใคร นะครับ นั่นหรือใครมาวางมือที่เรา ก็ เราต้องทำสิ่งนั้นให้รุ่งเรืองขึ้น นี่คือการวางมือแต่งตั้งนะครับ ให้รับผิดชอบในงานของพระเจ้าต้องทำให้สำเร็จนะครับส่วนบทที่1ข้อ7นั้นเพราะว่าพระเจ้า ได้ทรงประทานจิตใจนะครับ มิได้ทรงประทานจิตใจที่ขาดกลัวให้เราแต่ทรงประทานจิตที่กรอบด้วยฤทธิ์ ความรัก และบังคับตนเองให้แก่เรา นะครับ คริสเตียน เมื่อเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอย่ากลัวครับ พระเจ้าจะให้จิตใจของเราเนี่ยเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความรักและเป็นฤทธิเดชนะครับ ส่วนบทที่1ข้อ8ตอบบอกพูดว่าอย่าละอายในสิ่งที่เป็นพยานฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือฝ่ายตัวข้าพเจ้าที่ถูกจำจองอยู่ว่าเห็นแก่พระองค์ แต่จงมีส่วนในการยากลำบาก เพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ โดยอาศัยฤทธิเดชแห่งพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นรับใช้พระเจ้าเป็นพยานอย่าอายครับถ้าเราอายพระเจ้าก็จะอายกับเราเหมือนกันในข้อ10นะครับบทที่1และพระเยซูก็ทรงช่วย นะครับให้เรารอด เมื่อพระองค์เสด็จมา ผู้ที่ได้ทรงกำจัดความตายให้สูญสิ้น และได้ทรงกระทำให้ชีวิต และสภาพอมตะกระจ่างแจ้งโดยข่าวประเสริฐ ตรงนี้สำคัญนะครับ ว่า พระเยซูทรงกำจัดความตายแล้ว นะครับ พระองค์ทรงชนะความตายพระองค์เป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นมาจากความตาย เพราะฉะนั้น ชีวิตของเรา นะครับ จะเข้าสู่สภาพอมตะคือไม่ตายนะครับ หมายความว่า ชีวิตไม่ตายนะครับไม่ใช่ร่างกาย เราจะได้เข้าไปสู่ชีวิตที่เป็นอมตะเป็นนิจนิรันดร์อยู่บนเบื้องบนสวรรค์อยู่กับพระเจ้า นะครับ นี่คือข่าวประเสริฐเป็นข่าวดีที่พระเจ้าบอกให้เรารู้ว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วเราจะได้ชีวิตเป็นอมตะนะครับ ในข้อ12นะครับเพราะเหตุนั้นเองข้าพเจ้า ได้ทนทุกข์ลำบากเช่นนี้ ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ละอายเพราะ ว่าข้าพเจ้า รู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้เชื่อและข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงสามารถรักษาซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับพระองค์จนถึงวันพิพากษาได้ ข้อนี้เป็นข้อฮิตเลยครับเป็นข้อที่หลายคนชอบมากนะครับบทที่1ข้อ12เนี่ยนะครับ เพราะว่า เรารู้จักพระเจ้านะครับที่เราเชื่อ และเชื่อมั่นว่าพระเจ้ารักษาให้เราหายนะครับ หายทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ หมายความว่าไม่ว่าจะหายโรคกลัวนะครับ ต้องโรคทนทุกข์ทนลำบากนะครับ และเราก็มอบชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าจนถึงวันพิพากษาได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูบทที่2บ้างนะครับบทที่2เนี่ยข้อ2บอกว่าจงมอบคำสอนเหล่านี้ซึ่งท่านได้ยินจากข้าพเจ้าต่อหน้าพยานหลายคน ไว้กับคนที่ซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ ตรงเนี้ย เวลาเราจะสอนใครหรืออบรมใครนะครับ เราจะต้องคิดว่าคนเนี้ยเป็นคนซื่อสัตย์ นะครับและมีความสามารถไปสอนคนอื่นได้ฉะนั้นเปาโลจึงใช้ นะครับเวลาทั้งหมดเนี่ยอบรมสั่งสอนติโมธีนะครับแล้วก็บอกติโมธีว่าถ้าจะ ให้เขาไปสอนคนอื่นเนี่ยต้องดูความซื่อสัตย์นะครับ ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์ นิดๆหน่อยๆ นะครับ จะไปซื่อสัตย์สิ่งใหญ่ๆได้อย่างไร ข้อ11บอกว่าจงทนการยากลำบากด้วยกันกับ ทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ ไม่มีทหารคนใดเข้าประจำการแล้วยุ่งกับงานฝ่ายพลเรือนด้วยว่า เขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ นะครับ เราต้องมุ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับพระเจ้าใช้พระเจ้าก็เหมือนเรา เป็นทหารนะครับประจำการเรียบร้อยแล้ว และผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าพระบิดานะครับ เราต้องให้พระองค์พอใจในข้อ2บทที่2ข้อ11เนี่ย นะครับ ข้อนี้บอกว่าถ้าเราตายกับพระองค์ เรา ก็จะมีชีวิตอยู่ในพระองค์ นะครับ เพราะฉะนั้นการตายกับพระองค์หมายความว่า ร่างกายเนื้อหนังของเราเนี่ยมีชีวิตอยู่แต่จิตใจเราเนี่ยตายด้านแล้วนะครับ กับโลกนี้ก็คือไม่อยากได้อะไรแล้วนะครับ อยากจะนำข่าวประเสริฐอยากจะไปสอนคนอื่น แล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะประทานทุกสิ่งให้นะครับบทที่2ข้อ16ว่าจงหลีกเลี่ยงคำสอนที่ไร้คุณธรรม เพราะ คำอย่างนั้นจะนำคนไปสู่อธรรมยิ่งขึ้น นะครับคำสอนที่ไร้คุณธรรมเนี่ยคือการสอนที่ไปเอารัดเอาเปรียบนะครับมีครับมีหลายคริสตจักร มีอาจารย์หลายคนนะครับ คุณมาเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าช่วยให้คุณรอดแล้วพ้นนรกแล้วคุณมีอะไรจะให้พระองค์บ้าง คือทวงบุญคุณนะครับ แล้วจากนั้นมีบ้านไหมมีที่ดินไหมมีนู่นไหมเอามาให้โบสถ์อะไรเงี้ยไม่ถูกต้องครับนี่คำสอนนี้ไร้คุณธรรม นะครับบางคนก็บังคับให้สมาชิกไปขายบ้านขาย รถขายที่ดินแล้วเอาเงินมาให้โบสถ์เพราะโบสถ์กำลังจะขยายจะสร้าง นะครับพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้สอนให้เราจะต้องไปสร้างอาคารที่ใหญ่โตนะครับ แต่สอน อาคารที่ใหญ่ที่สุดก็คือชีวิตของเรานะครับให้เรามีชีวิตที่พระเจ้าใช้ได้นะครับ ในบทที่2ข้อ22ว่าดังนั้นจงหลีกเลี่ยงเสียจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม และจงใฝ่ในทางธรรมในความเชื่อความรักและสันติสุขร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ นะครับ คนหนุ่มๆนะครับที่มีตัณหาราคะเรื่องเพศ นะก็แต่งงานซะแล้วก็อย่าไปยุ่งอย่าไปใฝ่ฝันอย่าคุยแต่เรื่อง เพศตรงข้ามนะครับ จงใฝ่หาในทางแห่งความเชื่อในพระคัมภีร์ความ รักของพระเจ้านะครับที่จะรักแบบให้รักแบบอากาเป้ที่จะให้แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันซะฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาทแต่ต้องมีใจเมตตาต่อทุกคนและเป็นครูที่เหมาะสม อดทนนะครับ ครูที่เหมาะสมและอดทนคือเราสอนพระคัมภีร์เนี่ยต้องอดทนนะครับ นะต้องอดหลับอดนอนนะแล้วก็ ต้องไม่ชอบทะเลาะกับใคร โดยเฉพาะคนที่เชื่อใหม่ๆหรือไปฟังคำสอนคำเทศนาของคนที่ สอนเรื่องอธรรมเนี่ยแล้วก็จะมีคำขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ทะเลาะกันนะครับในความเชื่อที่ไม่เหมือนกันคริสตจักรต่างๆก็จะสอนแตกต่างกันไปนะครับชอบตรงไหนเราก็ไปที่นั่นแล้วถ้าเกิดเขาเอาเปรียบเกินไปก็ไปหาที่ใหม่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในบทที่2ข้อ26บอกว่า และหลุดบ่วงของมารที่ดักจับเขาไว้นะครับ เพราะว่ามารจะดักจับคนเพื่อให้ไปทำตามวัตถุประสงค์ของมันถึงแม้เราจะมาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย เราก็จะโดนดักจับเอานะครับ เพราะว่าเราเนี่ย นะเป็นเชลยแห่งน้ำใจของพระเจ้าแล้วนะครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้าก็เป็นเชลยน้ำใจนะครับพระเจ้าทรงให้เราเนี่ยรับใช้พระเจ้านะครับเพราะว่าเป็นน้ำใจของพระเจ้านะแต่ในยุคสมัยนั้นเนี่ย ก็เกิดเหตุกรียุคเพราะมนุษย์เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินทองเย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่านะครับ ไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอกตัญญูไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันนะครับไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชังความดี นะครับทรยศ มุทะลุหัวสูงรักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้าถือศาสนานะครับมาโบสถ์แต่เปลือกนอก ส่วนแก่นแท้ของความเชื่อ นะครับ ไม่ยอมครับไม่เอากันนะครับคนเหล่านี้อย่าไปคบนะครับอยู่ให้ห่างๆซะ นะครับบทที่3ข้อ6ถึงข้อ7บอกว่าเพราะในบรรดาคนเหล่านั้น มีคนที่แอบไปตามบ้าน แล้วก็ลวงหญิงที่เบาปัญญาหนาด้วยความบาปและหลงไหลไปด้วยตัณหาต่างๆไปเป็นเชลย หญิงพวกนี้ฟัง ทุกคนที่พูดแต่ไม่อาจเข้าถึงหลักแห่งความจริงได้เลย นะครับ ก็ ผู้รับใช้พระเจ้าอ้างตัวผู้รับใช้พระเจ้าก็ไปเที่ยวสอนนะครับเราสอนอย่างหนึ่งเขาก็ไปสอนอีกอย่างไอ้เรื่องความบาปเนี่ยนะครับ มันสนุก นะครับมันจะสนุกกว่าเรื่องของความจริง แต่ผลของความบาปเนี่ย มันจะมีโทษเยอะนะครับอย่างเช่นคุณไปดื่มเหล้านะครับมันสนุกใช่ไหมครับ แต่ผลก็คือคุณจะเป็นโรคตับแข็งนะครับจะไม่ใช่เป็นทันทีนะครับ แอลกอฮอลิซึมเนี่ยจะทำให้เรามีปัญหาเป็นน้ำเปลี่ยนสันดานทำให้เรานิสัยเสียนะครับ มาเข้าเหล้าเข้าป่าก็โกหกนะครับแล้วก็ตามมาเยอะแยะไปหมดนะครับ นะในที่สุดก็จะไล่ศีลธรรมต่างๆนะครับมุทะลุยโสทะเลาะกันนะ พระคัมภีร์ยังพูดต่อนะครับที่ผมเอามาเนี่ยนะครับบทที่3ข้อ16 17เนี่ย พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า นะข้อนี้เป็นข้อที่ ยอดนิยมเลยนะครับ และรับการดลใจจากพระเจ้านะครับ เป็นประโยชน์ในการสั่งสอนตักเตือนว่ากล่าวปรับปรุงแก้ไขให้ดีและอบรมในทางธรรม นะครับในทางธรรมเนี่ยภาษาอังกฤษใช้ว่า righteousness แปลว่าอบรม ในทางชอบธรรมนะครับทางที่ถูกต้อง เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมนะครับ จะพรักพร้อม ที่จะกระทำการดีทุกอย่าง นะ หรือจะพร้อมนะครับในการทำดีเพราะฉะนั้น ต้องอ่านพระคัมภีร์ครับ และต้องรู้พระคัมภีร์ทุกตอนเนี่ยพระเจ้าดลใจให้เขียน นะจากคนที่เขียนเนี่ย40 คนด้วยกันจาก อาชีพต่างๆตั้งแต่ชาวประมง ไปจนกระทั่งถึงกษัตริย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอ่านนะบทที่4ข้อ2นะครับในการประกาศพระวจนะให้ ขมักเขม้นที่จะทำการนั้นขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส ให้ชักชวนด้วยเหตุผลเตือนสติและตักเตือนให้อดทนเสมอในการสั่งสอน หมายความว่าไงครับหมายความว่าการประกาศพระวจนะเนี่ยเราทำขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส นะครับ เราต้องช่วยกันชวนนะครับ ด้วยเตือนสติกันตักเตือนกันนะสั่งสอนนะครับ บทที่4ข้อ7บอกว่าข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าแข่งขันถึงที่สุดข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเอง เมื่อเราสอนคนอื่นแล้วเราจะต้องสู้นะครับเราแข่งขันกับตัวเองครับ นะครับแล้วก็รักษาความเชื่อให้ดีที่สุด ต่อไปนี้มงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้พิพากษาอันชอบธรรม และทรงประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้น และไม่ใช่ให้ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้น แต่ก็ทรงประทานแก่คนทั้งปวงที่ยินดีในการเสด็จมาของพระองค์ แต่องค์ พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ข้าพเจ้า และทรงประทานกำลังให้ข้าพเจ้าประกาศพระวจนะอย่างเต็มที่ เพื่อให้คนต่างชาติทั้งปวงได้ยิน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงรอดพ้นจากปากสิงโตเห็นไหมครับ มงกุฎแห่งความชอบธรรมเป็นมงกุฎที่สวยครับเราจะได้รับบนสวรรค์นะครับ บนสวรรค์ได้รับแล้วเป็นนิรันดร์เลยอยู่ที่นั่นบนโลกนี้เราอยู่กันแค่ไม่เกิน100 กว่าปีนิดๆนะครับ หมายความว่าคนที่อายุยืนที่สุดนะครับ แต่บนสวรรค์เราอยู่กันเป็นล้านปีเลยนะครับอยู่กันยาวเลยเพราะฉะนั้น วันนั้นล่ะ เราอดทนวันนี้สักนิดหนึ่งเราจะรับมงกุฎแห่งความชอบธรรมจากพระเจ้านะครับ นี่เรามาดูครับว่า ใน2ทิโมธีเนี่ยเราจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง ประการแรกคือเสียงในความคิดและจิตใจภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sound mind นะครับ sound mind mind นี่คือความคิด นะเสียงที่อยู่ในหัวเรานั่นเอง เพราะพระเจ้าจะประทานให้ที่จิตใจนะครับบทที่1ข้อ7 1จะไม่ขลาดกลัวคือจะไม่ fear นะครับไม่กลัว2จะมีฤทธิ์เดชมี power 3มีความรักนะครับ love อันที่4บังคับตนเอง การบังคับตนเองเราเรียกว่า sound mind นะครับ หรือคำว่า self control ก็ได้นะครับ คือจะบังคับตนเองได้เพราะฉะนั้น คนบ้าเนี่ย เขาจะได้ยินเสียงแต่เขาบังคับตัวเองไม่ได้นะครับ คนบ้าบางที ก็ลำกลางแดดมั่งนะครับทำนู่นทำนี่ตะโกนมั่งหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างเพราะเขาบังคับตัวเองไม่ได้ แต่เมื่อเราได้ยินเสียงจากพระเจ้านะครับ อย่าลืมนะครับอย่ากลัวครับ และเสียงนี้จะมีฤทธิ์เดชด้วย นะทีนี้ประการที่สองคือทหารของพระเยซูคริสต์เนี่ย จำไว้นะครับว่าทหารของเราเราเป็นทหารประจำการต่อสู้กับกองทัพมารนะครับเราไม่ได้ต่อสู้กับรัฐบาล นะครับ ต้องอดทน ต่อความยากลำบากนะครับทหารประจำการเนี่ย เรามีเสื้อผ้าไม่กี่ชุดก็อยู่ได้แล้วนะครับมีอาหารกินพออยู่ได้นะครับไม่ต้องวุ่นวายกับฝ่ายพลเรือนนะครับเขาจะทำอะไรกันเขาจะ มีการอะไรที่เยอะแยะ เยอะแยะไปหมดนะครับบ้านรถ นะครับ มีภรรยาหลายๆคนอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับไม่ต้องวุ่นวายเฉพาะงานที่เรารับใช้จากพระเจ้า เพื่อจะมุ่งให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือพระเยซูคริสต์พอพระทัยนะครับ ถัดไปนะครับข้อประการที่3เราได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ พร้อมอะไรรู้ไหมครับพร้อมศักดิ์ศรีนิรันดร์ นะครับ เพราะว่าเมื่อเราได้รับความรอดเนี่ย เราก็ตายกับพระองค์แล้ว นะครับ เราตายบนพระองค์ถูกตรึงไม้กางเขนเราก็เอาตัวเก่าเราเนี่ยไปตรึงไม้กางเขนเราจึงรับชีวิตใหม่ในการรับบัพติศมาในน้ำแล้วก็มีชีวิตอยู่กับพระองค์ นะครับดังนั้นเราต้องอยู่อย่างอดทนนะครับเพื่อจะครองร่วมกับพระองค์บนข้างบนนะครับ เราไม่ได้ครอบครองพระเยซูไม่ครอบครองข้างล่างนะครับไม่คือหมายความว่าไม่ครอบครองบนโลกนี้แต่โลกใหม่ที่จะมาถึงนั้นเราจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์ และถ้าเราไม่ยอมรับพระองค์พระองค์ก็ไม่ยอมรับเราเช่นเดียวกันครับอย่าอายครับที่จะบอกคนอื่นว่าเราเป็นลูกพระเจ้าแล้ว นะครับถ้าเราไม่มีความสัตย์จริงพระองค์ก็ทรงนะครับ นะ ถึงแม้เราไม่มีความสัตย์จริงแต่พระองค์ก็ยังทรงไว้ในความสัตย์จริง พระเจ้าเที่ยงแท้และจริงเสมอนะครับเราจะโกหก แต่พระเจ้าไม่เคยโกหกนะครับ ประการที่4นี่คือยักษ์3ตัวที่ทำลายชีวิตคริสเตียน จำไว้ดีๆนะครับท่านมีหรือเปล่ายักษ์3ตัวนี้ ตัวแรกคือยักษ์ ความเย่อหยิ่งครับ ผมเจอเยอะเลยแล้วผมก็เคยโดนด่ามาแล้ว นะครับหยิ่ง โดยเฉพาะการ ไม่ไหว้กันนะครับ โอ้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่ยอมไหว้คนอื่นเขาหรือไหว้ก่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความหยิ่งชนิดหนึ่งนะครับก้มหัวไม่เป็นนะครับ ยอมไม่ได้นะครับอาหารนี่ไม่อร่อยฉันไม่กินนะครับตรงนี้ที่นั่งไม่ดีฉันไม่เอาอะไรเงี้ยความหยิ่งมีหลายหลายอย่างครับ หยิ่งทั้งร่างกายหยิ่งทั้งจิตใจหยิ่งทางวิญญาณโอ้ถ้าวิญญาณหยิ่งนี่เศร้าใจมากครับผมเจอเยอะเลยครับ ความหยิ่งพวกนี้ต่อไปยักษ์ตัวที่สองคือใจสกปรกนะครับ หญิงขายตัวนะครับผู้รับใช้พระเจ้าขายตัวเพื่อเงินนะครับรับจ้างเทศนา เอาใจคนอื่นเขานะครับหรือก็ไปหลอกลวงคนอื่นเขาพวกนี้ใจสกปรกครับ ต่อไปยักษ์ตัวที่3คือการไหว้รูปเคารพ การไหว้เคารพเนี่ยเป็นการจัด ลำดับความสำคัญในชีวิตที่ผิดนะครับ จัดเรื่องเงินสูงกว่าจัดพระเจ้า นะครับ แทนที่รับใช้พระเจ้าวิ่งหาสตังค์กันคุณรู้ไหมครับคุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ช่าง แต่ตายไปเอาไปไม่ได้นะครับ เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากนะครับหลายคนตายไปยังมีเงินในธนาคารเป็นร้อยล้านนะครับ น่าเสียใจมากที่เขาใช้เงินไม่เป็นนะครับประการที่5เปาโลกำชับทิโมธี นะครับ ให้สอนนะครับ เทศนาแสดงออกให้ชัดเจนเรื่องอะไรบ้างนะครับมี6เรื่อง 1. Manner of life นะครับพฤติกรรมที่แสดงออก นะต้องแสดงออกทางด้าน เป็นคนชอบธรรมเป็นคนถ่อมตัวประการที่2วัตถุประสงค์ในชีวิตนะครับ purpose นะครับ จุดมุ่งหมายในชีวิตต้องชัดเจนนะเราจะอยู่เพื่ออะไร นะหลายคน ไม่มีนะครับ จำไว้นะครับผมจะอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ นะตายก็ตายเพื่อพระองค์นี่คือวัตถุประสงค์ประการที่3คือความเชื่อ คือเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เชื่อมั่นนะครับเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นว่าเป็นจริงเนี่ยเราต้องเชื่อไว้ประการที่4คือ long suffering ก็คืออดทนนานยอมอดทนไม่จะเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องอะไรต่างๆต้องทนนะครับและประการที่5เรื่อง charity คือความรักรักแบบต้องมีการกระทำมีการหยิบยื่นความให้ไม่ใช่รักแต่ปากประการที่6คือ patient คือความหนักแน่นมั่นคงอดทนนะครับ ประการที่6นะครับพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย Holy Scripture เนี่ย สามารถสอนให้เราให้ถึงความรอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ถัดไปคือทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้านะครับ Inspirations of God นะครับ ทุกตอนพระเจ้าดลใจทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าฉันชอบอันนี้ก็เอาเฉพาะตรงนี้อ่านเฉพาะตรงที่ขีดเส้นที่อื่นไม่อ่านไม่ได้นะครับประการที่3ปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีนะครับ reproof หรือ correction นะครับเราทุกคนนะครับไม่มีใครที่สมบูรณ์หรอกพระเจ้าจะค่อยแก้ไขไปเรื่อยๆประการที่4อบรมทางธรรมนะครับนะอบรมให้เราถูกต้องนะครับ instruction of นะครับ in righteousness นะครับอบรมให้เราเป็นคนที่ถูกต้อง สมบูรณ์และประการสุดท้ายก็คือเพื่อให้ คนของพระเจ้าเนี่ยพรักพร้อมนะครับให้พรักพร้อมในการทำดีทุกอย่าง เราจะพร้อมในการทำดีทุกชนิดสอนคนอื่นได้นะครับทุกเรื่องการกินการนอนนะครับการใช้ชีวิตส่วนตัวเรามีคำพยานได้ทั้งหมดนะครับการที่จะเลือกคู่ครองการ พักผ่อนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจะเป็นตัวอย่างนะครับถึงบอกคนอื่นนะว่าเดินตามอย่างข้าพเจ้าเนี่ยนะครับเพราะข้าพเจ้าเดินตามแบบพระเยซูคริสต์ อย่าจะบอกว่าอู้นู่นไปเดินแบบ ตามคนตามอาจารย์เปาโลนู่นเพราะว่าข้าพเจ้าไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เราต้องฝึกนะครับจนกระทั่งบอกคนอื่นเขาได้ว่า นี่ เดินอย่างชีวิตผมนี่แหละผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างใกล้ๆคุณแล้ว พระเจ้าจะได้รับเกียรติครับ ขอร่วมใจอธิษฐานพระบิดาที่รัก ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรพระคำของพระองค์วันนี้ที่เราได้ฟัง ว่าชีวิตของเราเนี่ยเข้าสู่การยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าซึ่งพระเยซูสัญญาว่าพระองค์จะทรงกลับมารับเราประทานมงกุฎแห่งความชอบธรรมให้เราบนสวงสวรรค์และเราจะอยู่กับพระองค์เป็นนิจนิรันดร์ที่นั่นเป็นล้านล้านปีเลยพระเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน